โอเคผมก็กลับสู่ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยเลยครับผมยังอยู่เกม Minecraft อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่ห้ากันแล้วนั่นเองนะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็จะไปทำการหาหมู่บ้านวิลเลจเจอร์กันนั่นเองผมหรือว่า เอ็น พี ซี นั่นแหละ เพราะว่าต้องการ M Charge นั่นเองงั้น ที่ทำแล้วต้องการเล่น M Charge เนาะเออการสมุด M Charge อันนี้ก็อ่าก็คิดว่าจะไปตั้งหมู่บ้าน แล้วก็ไปอ่านรกใช่คลิปนี้ก็จะได้ไปหาหมู่บ้านนะส่วนอีพีหน้าคิดว่าอาจจะไปหาประตู Nether นะทำประตู Nether ไปนรกตอนนี้ก็อ่าเก็บ potato ไปก่อนเสียงจะแปลกๆนิดหนึ่งหรือไม่ใช่ดิพูดแปลกๆนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นร้อนในนะใช่เป็นร้อนในโคตรเจ็บก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นแต่มันก็แบบอืมเจ็บอยู่เหมือนกันอาหารงัวเนาะชื่อแล้วก็อืมโอเคเดี๋ยวก็วิธีไปก็คืออ่าต้องหากระดาษก็คือแผนที่นั่นแหละนะต้องการแผนที่เพื่อที่จะไม่หลงเนาะโอเคมาเก็บอ้อยกันก่อนเลยนะก็ช่วงนี้คืออ่าลงมากไม่ลงมากนะเพราะว่าคลิปไม่ใช่คลิปสิอ่ามาดีว่ามันมีอนิเมะใหม่มานะอนิเมะใหม่ <laughs> ก็มีอนิเมะเรื่องล่าสุดก็อ่าเป็นเรื่องแนวยูริใช่ไหมเออเป็นแวมไพร์นี่แหละสักอย่างหนึ่งลืมลืมชื่อเรื่องไปแล้วชื่อเรื่องก็อ่านยากมากเลยนะแล้วก็มีอ่าเรื่องภาคสองคือเรื่อง Shadow เนาะภาคสองซึ่งภาคหนึ่งก็สนุกมากเลยแหละนะอืมนี่ก็รอภาคสองอยู่นั่นเองนะภาคสองยังไม่จบเลยใช่พี่ก็รอให้มันจบก่อนนะแล้วค่อยไปดูแต่ก็พอเห็นอยู่บ้างแหละโอเคผมตอนนี้ก็เข้าเรื่องกันต่อเลยนะก็ทำการจะไปค้าแผนที่นะใช่ครับแผนที่อ่าต้องเตรียมอ่าโต๊ะค้าแผนที่ใช่ไหมมันต้องใช้ไม้แล้วก็อ่ากระดาษหนึ่งอันกระดาษกระดาษอาจจะอาจจะได้ยินเสียงกลืนน้ำลายบ่อยนิดหนึ่งนะกระดาษโอเคตัวค้าแผนที่อ่ามาไว้ตรงไหนดีอืมตรงนั้นก็ไม่ได้งั้นก็อ่าตรงนี้ก็แล้วกันนะทุบไปโอเค วาง อืม ใช้ได้ โอเค ก็ เอากระดาษไป ครับเนาะ ซึ่งมันประหยัดกระดาษ กระดาษนะ มันประหยัดกระดาษมากกว่า ก็มาครับ โอเค แล้วก็ขยายแผนที่ให้ใหญ่ อ่า เอานี้ไปแล้วก็ อ่ะ ครับไม่ได้ ก็ต้องเปิดแผนที่ก่อนหรือเปล่า เปิด โอเค อ๋อ จะต้องเปิดก่อนเนาะ แล้วก็เอาไปขยาย อาจจะได้ยินเสียงฝนนะ เพราะว่าฝนมันตก ก็ตกนิดหน่อยนะ แต่ก็ อ่า นั่นแหละ พอได้อยู่ คงไม่ดังมากหรอกใช่ไหม โอเค นี่ก็ระดับสาม เอาเป็นระดับสี่ก็แล้วกันนะ เอาเหล็กออกมาครับ เข็มทิศ แล้วก็เรดสโตนหนึ่งอัน โอเค แล้วก็มาครับ ครับ ชึบ เข็มทิศมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ เอามาทำแผนที่ได้ โอเค แล้วก็ เอาแผนที่ไป ชึบ โอเค แล้วก็เอากระดาษ โอเค เต็มแล้ว สี่ทับสี่ ก็ใหญ่ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนั่นเองนะในการหาพวกแบบ อ่า ไม่หลงทางนั่นแหละ เออ แล้วก็ได้รู้ด้วยว่าตรง ตรง ตรงนี้เป็นไบโอมนี้ ตรงนี้เป็นไบโอมนี้นะ อืม เป็นแผนที่ โอเค นี้ก็เริ่มไปกันเลย จะไปทาง อ่า ทางนี้ก็แล้วกันนะ โอเคไป อ่า นี่ก็จดพิกัดบ้านไว้เรียบร้อยแล้ว งั้นก็ต้องไปทางนี้สินะ โอเค โอเค ตอนนี้ก็เจอไบโอมสนนะ ซึ่งก็น่าจะมีประโยชน์แล้วก็น่าจะได้ใช้ อ่า ในช่วงตอนต่อไป น่าจะได้ใช้เยอะแหละ อืม คิดว่านะ โอเค ผมก็มาแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวไปต่อกันเลย ตอนนี้ก็อยู่ใน อ่า ป่า ดาร์กโอ๊กนั่นเอง นั่นเองนะครับผม ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยอะนะ ก็อ่าเรื่องปกตินั่นแหละ <laughs> โอเคจะพิกัดสักครู่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวก็ไปต่อกันเลย อ่า ทุกคนตอนนี้ก็ <laughs> ตายนั่นเองนะครับผมก็ อ่าคิดว่าต่อคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ อ่า คลิปหน้าเนี่ยจะเจอใหม่เลยครับผม บ๊ายบาย อ่า ไปแล้ว จุ๊บๆ แล้วที่ทุกคนนะครับผม เดี๋ยวก็มาเล่าให้ฟังใน อี พี หน้านะผม บ๊ายบาย ไปแล้ว ไลฟ์ทุกคนนะครับผม บ๊ายบาย